อุบลราชธานี แม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยถวยราช เมืองนักปราชญ์ฉลาดภูมิปัญญา ขอเชิญพี่น้องทั้งหลาย ที่ท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเมืองอุบล มาเที่ยวมาเล่นมาที่เมืองอุบล ท่านจะสุขล้นเมื่อท่านได้มา
งามตาสองริมฝั่งมูล เบิ่งช่อดอกคูณเหลืองงามตระการ
ที่ทุ่งสีเมืองมีต้นเทียนตระหง่าน
ภูจองนาย้อยธรรมชาติสุขสันต์ ถ้าอยากเล่นน้ำไปที่เขื่อนสิรินธร
อ่อนซอนสองริมฝั่งโขง สายแม่มูลไหลเชื่อมสัมพันธ์
ไปเบิ่งสาวลาวไปกินข้าวป่านำกัน
เบิ่งดวงตะวันขึ้นที่ผาชนะได หรือจะไปดูปราสาทบ้านเบญ
อ้ายบ่เคยเห็น
เดี๋ยวสิพาอ้ายไป
3,000 โบกที่อำเภอโพไซ ไปสีเมืองใหม่ป่าดงนาทาม
หรือจะไปชิมแตงโมหวานหวาน อำเภอตระการบ้านน้องบ่พี่
สว่างวีระวงศ์เขาก็มีของดี ผ้าไหมมัดหมี่
เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง รองปลัด หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนคณะดำเนินงานจัดงาน และสวัสดีผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการแห่เทียนพรรษาตำบลนากระแซง ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการ จัดงานเห็นจะได้ว่ากองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ประเพณีงาม ที่สืบทอดกันมา
ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ขอใส่เสียงในฟิล์มเลยนะคะ ค่ะกราบเรียนนะคะบ่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงเนาะค่ะท่านรองนายกนะคะท่านคณะผู้บริหารท่านอบตเนาะค่ะท่านกำนันนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านคณะกรรมการหมู่บ้าน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องตำบลนากระแซงของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะตวงทิพย์จินตเวชค่ะลูกสาวพ่อตุลจินตเวชแม่น้อยอรนุชจินตเวชนะคะถือว่าเป็นสสใหม่ป้ายแดงของอำเภอเดชอุดมของเฮาเนาะค่ะมามื้อนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการนะคะเป็นกิจกรรมดีๆเนาะค่ะของทางอบต.
การส่งเสริมสุขภาพตำบลนากระแซงค่ะ ท่านบุญมาหวังลาภค่ะ แพทย์ประจำตำบลนากระแซงค่ะ ท่านกำนันเหลี่ยมข้อมบุญค่ะ
โอ้ยน้อย หนอเมืองฟ้า หนอเมืองฟ้าเอ่ย
มาใส่ล้นโอดชีผู้นำพาสมตั้งแต่แผ่นฟ้าประทานให้แผ่นดินเปิดตลอดสิ้นทุกทิ้งมุมเมืองเสียงพระนามลือไกลจากไกลไกล
โดนครับพี่น้อง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านนากระแซงพร้อมด้วยนากระแซงศึกษานะคะในชุดการน่าจะทำประมาณ1อาทิตย์ได้แล้วนะคะต้นเทียนนะคะแล้วก็ตกแต่งบริวารทั้งหลายนะคะที่รถที่ประดับประดานะคะผ้าสวยงามจากผ้าฉีกผ้านะคะที่สวย
อุบลราชธานี แม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก้งหินถิ่นไทยถวยราชเมืองนักปราชญ์ฉลาดภูมิปัญญา ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเมืองอุบล มาเที่ยวมาเล่นมาที่เมืองอุบล ท่านจะสุขล้นเมื่อท่านได้มา
งามตาสองริมฝั่งมูลบึงช่อดอกคูณเหลืองงามตระการ
ที่ทุ่งสีเมืองมีต้นเทียนตระหง่าน
ผู้จองนาย้อยธรรมชาติสุขสันต์ถ้าอยากเล่นน้ำไปที่เขื่อนสิรินธร
อ่อนซอนสองริมฝั่งโขงสายแม่มูลไหลเชื่อมสัมพันธ์
ไปเบิ่งสาวลาวไปกินข้าวป่าน้ำกัน
เบิ่งดวงตะวันขึ้นที่ผาชนะได้ หรือจะไปดูปราสาทบ้านเบน
อายบ่เคยเห็น
เดี๋ยวสิพาอ้ายไป
3,000 โบกที่อำเภอโพไซ ไปสีเมืองไม้ป่าดงนาทาม
หรือจะไปชิมแตงโมหวานหวานอำเภอตระการบ้านน้องบ่พี่
สว่างวีระวงศ์เขาก็มีของดี ผ้าไหมมัดมี เลื่องชื่อลือไกล เที่ยวไทยไปที่เมืองอุบล
3 2ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลนากระแซง ซึ่งมื้อนี้นะครับเป็นการ แห่ต้นเทียน แล้วก็ขบวนการฟ้อนของตำบลนากระแซงเฮา ซึ่งเป็นปีแรกครับที่ทางตำบลนากระแซงได้จัดขึ้น เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายนะครับ ที่ นับถือศาสนาพุทธได้ร่วม ทำบุญนะครับถือว่าเป็นการทำบุญ ในมื้อเข้าสงกรานต์มื้อ เข้าพรรษานะครับก่อนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นปีแรกนะครับที่ในเฮาได้เฮ็ดก็เลย ร่วมพี่น้องเฮาในตำบลนากระแซง ซึ่งจะมี ทางคณะผู้บริหาร ทางเจ้าหน้าที่ของอบตเฮาแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบตนะครับได้ร่วมกันจัดงานพร้อมพี่น้องในตำบลนากระแซง ซึ่งมื้อนี้ครับก็ได้รับ ผลการตอบรับที่ดีนะครับพี่น้องในชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับเข้าร่วมในการแห่ต้นเทียนและก็ขบวนฟ้อนรำของตำบลนากระแซงเฮาก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งปีต่อๆไปนะครับถ้าการตอบรับมันดีขึ้นพวกกับผมก็จะมีการจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวตำบลนากระแซงทุกท่านนะครับ สำหรับวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ 2566 ทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับท่านสมรอุวพันธ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับแล้วก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้อำนวยการกองการศึกษา ทุกส่วนนะครับ ได้จัดโครงการแห่เทียนพรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับปี 2566 ขึ้นนะครับอย่างที่ท่านนายกสมรเพิ่นได้ว่าไปนะครับว่าการจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อแสดงความสมัครสมานสามัคคีนะครับเพื่อ น้อมเป็นพุทธบูชานะครับแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่พระสงฆ์เพิ่นจะจำพรรษานะครับประจำปี ชาวพุทธนะครับตำบลนากระแซงก็จึงได้จัด กิจกรรมนี้ขึ้นนะครับเพื่อ ถวาย ความเคารพความศรัทธา นะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ พี่น้อง ทั้งเบิดนะครับ 16 หมู่บ้านนะครับ ในเขตตำบลนากระแซงนะครับ พร้อมด้วย ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ฝ่ายฆราวาสนะครับ พร้อมด้วยผู้นำชุมชนทุกหมู่เหล่านะครับ ส่วนฝ่ายสงฆ์นะครับ ก็มีท่านพระครูสุเขตตาภินันท์นะครับ ท่านเจ้าคณะ ตำบลนากระแซงทุ่งเทิงนะครับ เพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ได้จัดกิจกรรมร่วมกันกับพี่น้องนะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ พี่น้องได้เริ่มจัดกิจกรรมนะครับ ร่วมกันนะครับ เป็นเวลาเกือบ 1 เดือนนะครับ เพื่อเตรียมการจัดขบวน จัดกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่ง ฝ่ายผู้บริหารเองแล้วก็ส่วนตัว กระผมเองนะครับ ในฐานะรักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ ก็มีความรู้สึกปลื้มปีตินะครับ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องเฮาได้แสดงออกถึงความสามัคคี สมัครสมานสามัคคีนะครับ ซึ่งแม้กระทั่งว่าจะเป็นการจัดปีแรกนะครับ แต่ก็ถือว่า เหมือนจัดมาแล้วเป็นหลายๆ ปีนะครับ ซึ่งปีหน้านะครับ ในพิธีเปิดก็ได้ นำเรียนไปแล้วนะครับ ปรึกษาพี่น้องไปแล้วว่าจะจัดอีกบ่ในปีหน้านะครับ ก็ปรากฏว่าพี่น้องพร้อมมือ พร้อมใจกันนะครับ กล่าวว่าจะจัดอีกนะครับในปีหน้า หวังว่าเฮาจะได้พบกันใหม่ในปีหน้า เราจะเอาให้ยิ่งใหญ่กว่าเก่า
เอาอันนี้เฮ็ดได้ทั้งเทิงบ้านมันโยนแม่ บ้านนี้ผู้ว่าสิจองลวดผู้หนึ่งว่ามันบ่งามอย่า
ต้นเทียนงามหลาย เดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดทุ่งเดือยามแลง เบิ่งฮอยสร้างแปลง เบิ่งผาแต้มแต้มใจ สื่อความหมาย เราลูกอุบล สิซอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลง แผ่นดินบุญด้วยคุณความดี